กราบสวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของกำนันนกกันเพื่อนเนื่องจากว่ามีเพื่อนหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาในช่องทางของคอมเมนต์กันเพื่อนรวมๆแล้วประมาณ สองหมื่น กว่าคอมเมนต์นะไม่ใช่นะครับประมาณ สองสาม คอมเมนต์นี่แหละเพื่อนแต่ผมเป็นคนใส่ใจกันเพื่อนนอกจากจะใส่ใจแล้วยังใส่เดี่ยวได้ด้วยออกลูกนักเลงซะงั้นกันเพื่อนวันนี้มาแบบสดจีไปสนีจ๋ากันเพื่อนเนื่องจากว่าโดนตัวดีเข้าให้ฮะพูดไปเรื่อยนะครับนะเดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะมาสรุปเรื่องราวของกำนันนกให้เพื่อนๆเข้าใจแบบง่ายๆเพื่อนในมุมมองและความคิดของผมว่ากำนันนกจะรอดหรือไม่คลิปนี้มีคำตอบมาฟังเรื่องราวของกำนันนกกันเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะผมขอสรุปไทม์ไลน์แบบง่ายๆให้เพื่อนเข้าใจก่อนครับเพื่อนณขณะนี้เจอปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อนปืนที่ใช้ก่อเหตุยิงสารวัตรสิวหรือว่าสารวัตรแบงค์กันเพื่อนปืนกระบอกนี้เป็นของตำรวจกันเพื่อนไอชิบหายกันเพื่อนเอาปืนตำรวจมายิงตำรวจกันเพื่อนเกิดขึ้นแล้วในเมืองไทยกันเพื่อนปืนตำรวจยิงตำรวจแล้วตำรวจพาหนีอีกต่างหากกันเพื่อนฟังไม่ผิดกันเพื่อนมีเจ้าหน้าที่ตำรวจพากำนันนกหลบหนีหลังจากเกิดเหตุแล้วกันเพื่อนมีรถนำขบวนนึกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีอีกกันเพื่อนนี่คือความตึงของกำนันนกกันเพื่อนหลังจากนั้นไม่พอกันเพื่อนมีเจ้าหน้าที่บางส่วนช่วยกันทำลายพยานหลักฐานกันเพื่อนไปถอดเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดออกไปเก็บปลอกกระสุนปืนทำความสะอาดเก็บกวาดพื้นที่เรียบร้อยกันเพื่อนตรงนี้เองได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งนั้นกันเพื่อนตอนนี้เองนะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดหกนายถูกจับกุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อนมีความผิดมีข้อหาเป็นของตัวเองกันเพื่อนไม่ต้องไปแย่งกันกับคนอื่นแน่ไม่ใช่นะครับถูกจับกุมมาดำเนินคดีถูกส่งตัวไปที่ศาลฝากขังเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อนส่วนที่เหลืออีกประมาณสิบเก้านายตอนนี้กำลังตรวจสอบเพื่อนว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องตรงไหนบ้างอาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมให้กับตำรวจที่ไปในงานนี้กันเพื่อนสำหรับคดีนี้นะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปเกี่ยวดองหนองยุ่งทั้งหมดยี่สิบห้านายกันเพื่อนฟังไม่ผิดทั้งหมดทั้งมวลยี่สิบห้านายกันเพื่อนไม่รู้ว่าไปที่นี่มันได้ดิบได้ดีหรือยังไงไม่ทราบกันเพื่อนขนกันไปทั้งกรมขนกันไปทั้งกองกันเพื่อนหลังจากกินเลี้ยงเสร็จอาจจะมีซองขาวๆให้มาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนอกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะครับยังมีเจ้าหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์กันเพื่อนประจำอยู่ที่เรือนจำเขาบินราชบุรีกันเพื่อนคนคนนี้แหละเป็นคนแนะนำเกี่ยวกับการถอดซอฟต์แวร์ของกล้องวงจรปิดกันเพื่อนเนื่องจากว่าเขาบินเนี่ยกล้องวงจรปิดเขาเยอะอยู่แล้วกันเพื่อนเอาความรู้ความสามารถตรงนั้นเองมาช่วยคนร้ายกันเพื่อนถอดเซิร์ฟเวอร์ออกถอดกล้องวงจรปิดออกแล้วนำไปทิ้งอีกต่างหากกันเพื่อนคนคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ชื่อว่าโบ๊ทกันเพื่อนส่วนคนที่เอาปืนไปฝังส่วนคนที่เอาปืนไปซ่อนเป็นลูกน้องในบ้านกำนันนกกันเพื่อนมีชื่อว่าเก่ง คนคนนี้ได้รับคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกต่อหนึ่งกันเพื่อนบอกว่าให้เอาปืนไปฝังทำลายหลักฐานตอนนี้เองก็ขุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งปืนทั้งเซิร์ฟเวอร์ของกล้องวงจรปิดอยู่ครบกันเพื่อนตรงนี้เองหลายคนก็กระยิมยิ้มย่องหลายคนก็ดีใจว่าอาจจะเอาผิดกำนันนกได้แต่ผมจะบอกแบบนี้แล้วกันกันเพื่อนตัวแปรสำคัญได้ถูกทำลายทิ้งไปแล้วกันเพื่อนนั่นก็คือไอ้หน่องกันเพื่อนคนที่จะบอกว่ากำนันนกเป็นคนสั่งยิงหรือไม่คนคนนั้นคือไอ้หน่องแต่ตอนนี้ไอ้หน่องมันตุยเย่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนมันตายจากโลกนี้ไปแล้วไม่สามารถลุกขึ้นมาให้ปากคำได้ไม่สามารถไปเบิกความในศาลได้กันเพื่อนนี่แหละครับคือตัวแปรสำคัญที่จะทำให้กำนันนกติดคุกยาวๆกันเพื่อนแต่เมื่อตัวแปรสำคัญหายไปตรงนี้เองกำนันนกจะรอดคุกหรือไม่เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อกันเพื่อนเนื่องจากว่าในขณะนี้กำนันนกเข้าไปเป็นสมเด็จอยู่ในเรือนจำเป็นที่เรียบร้อยกันเพื่อนติดคุกแบบสบายๆดีกว่าออกมาตายข้างนอกกำนันนกฝากบอกมากันเพื่อนเนื่องจากว่าเมื่อตัวแปรสำคัญอย่างเช่นหน่องท่าผาหายไปคนที่เป็นตัวแปรสำคัญต่อไปนั่นก็คือกำนันนกกันเพื่อนกำนันนกณขณะนี้มีศัตรูคือตำรวจยี่สิบห้าคนที่ถูกดำเนินคดีกันเพื่อนถ้ากำนันนกตายไปสักคนหนึ่งอันนั้นคือเจ้าหน้าที่ตำรวจยี่สิบห้าคนอาจจะหลุดลอยเลยกันเพื่อนเนื่องจากว่าจะไม่มีใครบอกจะไม่มีใครซัดทอดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งยี่สิบห้าคนทำอะไรบ้างกันเพื่อนคำตอบอยู่ที่กำนันนกแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้นะตัวแปรสำคัญที่จะเอาผิดเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นก็คือข้อมูลจากปากกำนันนกกันเพื่อนตรงนี้เองกำนันนกคิดถูกแล้วเพื่อนว่าอยู่ข้างในดีกว่าออกมาอยู่ข้างนอกกันเพื่อนออกมาเมื่อไหร่ผมบอกเลยว่าโดนเก็บเมื่อนั้นกันเพื่อนตัวแปรสำคัญคือกำนันนกแล้วณปัจจุบันนี้กันเพื่อนทีนี้เรามาพูดกันวิเคราะห์กันกันเพื่อนว่ากำนันนกเองจะรอดคุกหรือไม่ในประมวลกฎหมายอาญากันเพื่อนตรงนี้เองนะครับเขาจะสืบจนสิ้นความสงสัยกันเพื่อนตราบใดที่มีความสงสัยอยู่นั่นเท่ากับว่าจำเลยจะได้รับผลประโยชน์กันเพื่อนคดีต่างๆคดีดังๆนะครับมักจะเป็นลักษณะแบบนี้โดยเฉพาะคดีที่มีโทษสูงกันเพื่อนตรงนี้เองครับโทษประหารชีวิตถ้ามีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อพิรุธเพียงแต่หน่อยเดียวตรงนั้นเองจำเลยรับประโยชน์แบบเต็มๆกันเพื่อนเนื่องจากว่าตอนนี้หน่องท่าผาเสียชีวิตไปแล้วกำนันนกก็เลยปฏิเสธกันเพื่อนว่าเขาไม่ได้เป็นคนสั่งตรงนี้เองไม่ได้มีการเตรียมกันมาล่วงหน้าไม่ได้มีแชทไลน์ไม่ได้มีแชทกลุ่มกันเพื่อนไม่ใช่การจ้างวานเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้ากันเพื่อนดังนั้นหน่องท่าผาเสียชีวิตไปแล้วกำนันนกก็เลยแทงเป็นว่าปฏิเสธไปกันเพื่อนตรงนี้เองก็มีสิทธิ์ลุ้นครับเพื่อนศาลอาจจะยกฟ้องได้ ถ้าหากตามสืบไม่ได้ว่าหน่องท่าผารับคำสั่งมาจากกำนันนกกันเพื่อนมันเป็นเหลี่ยมของกฎหมายกันเพื่อนถึงผิดก็ผิดน้อยกันเพื่อนเนื่องจากว่าพยานหลักฐานไม่มากพอกันเพื่อนแม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์กันเพื่อนบางคนก็ออกมาพูดแบบกระอ้อมกระแอมกันเพื่อนบอกว่าเห็นกำนันนกพยักหน้าเห็นกำนันนกทำท่าหัวผงกผงกตรงนั้นเองกำนันนกก็สามารถนำไปอ้างนำไปเบิกความกับศาลได้กันเพื่อนว่าที่เขาพยักหน้าเป็นการสั่งให้ไอ้หน่องมาชงเหล้าเป็นการสั่งให้ไอ้หน่องไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วแต่กำนันนกจะกล่าวอ้างกันเพื่อนศาลจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่กำนันนกสามารถอ้างได้กันเพื่อนตราบใดที่ยังไม่มีคลิปเสียงหรือว่ามีตัวหนังสือที่เป็นการสั่งแบบลายลักษณ์อักษร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นเองกำนันนกก็อ้างได้เสมอกันเพื่อนนี่คือมุมของกฎหมายนี่คือข้อเท็จจริงกันเพื่อนผมเองไม่ได้เข้าข้างกำนันนกแต่อย่างใดกันเพื่อนเล่าให้ฟังในความเป็นจริงเท่านั้นกันเพื่อนเราพูดกันถึงตรงนี้แล้วผมอยากจะยกตัวอย่างคดีหนึ่งคดีที่สำคัญเลยกันเพื่อนคดีที่มีผู้คนติดตามมากมายนั่นก็คือคดีของน้องนิ่มกับน้องต่อวัยแปดเดือนเพื่อนๆหลายคนน่าจะจำได้กันเพื่อนเกิดเหตุการณ์ที่จังหวัดนครปฐมเหมือนกันแถวบางเลนกันเพื่อนน้องต่อเองนะสูญหายไปน้องนิ่มเองรับสารภาพว่าตัวเองทำลูกหล่นแล้วนำลูกไปทิ้งกันเพื่อนคำรับสารภาพของน้องนิ่มทำให้ผู้คนในสังคมหลายคนตบมือกระยิมยิ้มย่องบอกว่าอีนิ่มติดคุกแน่ๆอีนิ่มไม่รอดคุกรอดตารางแต่สุดท้ายท้ายสุดอัยการไม่ส่งฟ้องด้วยซ้ำกันเพื่อนแม้ว่าน้องนิ่มจะรับสารภาพแต่ตรงนี้เองตัวแปรสำคัญได้หายไปกันเพื่อนนั่นก็คือน้องต่อกันเพื่อนน้องต่อเองก็ไม่ต่างกับหน่องกันเพื่อนเป็นตัวแปรสำคัญของเรื่องกันเพื่อนน้องต่อเองนะณปัจจุบันนี้เป็นผู้สูญหายกันเพื่อนไม่ทราบว่าเป็นตายร้ายดียังไงกันเพื่อนเมื่อไม่พบศพไม่สามารถแทงว่าเป็นผู้เสียชีวิตได้กันเพื่อนขนาดผู้หลักผู้ใหญ่ในกรมตำรวจออกมายืนยันว่านิ่มไม่รอดแน่ๆนิ่มติดคุกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สุดท้ายท้ายสุดอัยการไม่ส่งฟ้องกันเพื่อนอัยการตรวจดูสำนวนแล้วสำนวนเล่าตีกลับมาให้ตำรวจนำไปสืบใหม่กันเพื่อนนิ่มเองครับณปัจจุบันนี้เป็นผู้บริสุทธิ์กันเพื่อนไม่มีแม้แต่ข้อหาติดตัวกันเพื่อนเนื่องจากว่าอัยการไม่สามารถส่งฟ้องตามระยะเวลาที่กำหนดได้ตรงนี้เองนะครับอัยการก็ต้องตีคืนสำนวนให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแถมเงินประกันก็ต้องคืนให้นิ่มกันเพื่อนจะเรียกว่านิ่มเป็นผู้บริสุทธิ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ณขณะนี้กันเพื่อนการที่จะแจ้งข้อหานิ่มว่าเป็นการกระทำทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องมีคนตายจริงๆกันเพื่อนในเมื่อไม่พบร่างน้องต่อในเมื่อไม่พบศพของเด็กชายคนนี้ก็เลยไม่สามารถแจ้งข้อหานี้ได้กันเพื่อนอัยการก็เลยไม่สามารถส่งฟ้องได้นั่นเองกันเพื่อนขนาดตรงนี้เองน้องนิ่มรับสารภาพยังไม่สามารถเอาผิดได้กันเพื่อนเนื่องจากว่าพยานหลักฐานมันไม่มากพอกันเพื่อนมีผู้หลักผู้ใหญ่ในกรมตำรวจลงไปคุมคดีนี้ด้วยตัวเองกันเพื่อนส่งฟ้องไปแบบชิวๆบอกว่าติดคุกแน่นอนแต่สุดท้ายท้ายสุดขบวนการของกฎหมายมันอีกเรื่องหนึ่งกันเพื่อนตอบสังคมก็อีกเรื่องหนึ่งพอไปสู่ชั้นศาลก็อีกเรื่องหนึ่งกันเพื่อน น้องนิ่มก็เลยกลายเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ณขณะนี้กันเพื่อนนี่แหละครับคือความสำคัญของตัวแปรตัวกลางครับเพื่อนเชกเช่นเดียวกับหน่องท่าผาครับเพื่อนเมื่อคนคนนี้เสียชีวิตไปแล้วใครจะเป็นคนยืนยันว่ากำนันนกเป็นคนสั่งกันเพื่อนเมื่อหน่องมันตายไปแล้วมันไม่สามารถมาเบิกความได้มันไม่สามารถมายืนยันได้ตรงนั้นเองกำนันนกก็อาจจะใช้เหลี่ยมนี้ในการต่อสู้คดีกันเพื่อนไม่มีคนยืนยันได้นั่นเท่ากับว่ากำนันนกอาจจะไม่มีส่วนร่วมเลยก็เป็นไปได้กันเพื่อนมุมกฎหมายมันใช้แบบนี้จริงๆกันเพื่อนตรงนี้เองต้องบอกกันเพื่อนก่อนนะครับว่านี่คือช่องว่างของกฎหมายช่องโหว่ของกฎหมายกันเพื่อนตราบใดที่ศาลยังมีความสงสัยยังไม่สิ้นสงสัยเขาไม่สามารถลงโทษคนผิดได้กันเพื่อนเมื่อไหร่ที่ศาลยังมีข้อสงสัยยังมีข้อพิรุธอยู่ศาลก็จะยกประโยชน์ให้จำเลยกันเพื่อนนี่แหละครับคือมุมของกฎหมายดังนั้นกำนันนกมันก็เลยอาศัยมุมนี้เหลี่ยมนี้ในการปฏิเสธไปก่อนกันเพื่อนรอดูพยานหลักฐานที่ขึ้นไปในชั้นศาลตรงนั้นเองมันสามารถชิงรับได้กันเพื่อนรับในชั้นศาลก็สามารถรับได้กันเพื่อนลักษณะคล้ายๆกันกันเพื่อนอาจจะได้ลดหย่อนผ่อนโทษน้อยกว่ารับในชั้นพนักงานสอบสวนก็จริงแต่ถ้ามันมีเหลี่ยมสู้ได้มันก็สู้ยิบตากันเพื่อนใครบ้างอยากจะติดคุกตลอดชีวิตใครบ้างอยากจะโดนประหารชีวิตถึงแม้ว่ามันมีความผิดมันก็อาศัยเหลี่ยมนี้แหละครับในการปฏิเสธไปก่อนนี่ก็คือสิ่งที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนฟังหวังว่าเพื่อนคงจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดกันเพื่อนไม่ได้เข้าข้างกำนันนกหรือว่าเอาใจช่วยมันแต่ประการใดใจจริงก็อยากให้มันติดคุกอยากให้มันโดนประหารชีวิตกันเพื่อนแต่ตรงนี้เองนำข้อมูลนำเหลี่ยมของกฎหมายมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเท่านั้นเองกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้กันเพื่อนขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม